ครับครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ครับของมื้อวันจันทร์นะครับ ครับมื้อนี้แนวทางของแอดนะครับจะมาลงให้พี่น้องเฮาก็คือ เป็นมื้อวัน เลขลาวพัฒนาออกนะครับมื้อนี้นะครับสองทุ่มยี่สิบห้าประมาณนี้นะครับเนาะ ครับแนวทางของแอด ครับจะเน้นให้พี่น้องเฮาแค่สองคู่นะครับ บ่เกินนั้นนะครับ ครับวินสามตัวนะครับพี่น้องซี่ครับบ่บ่วินสี่ตัวนะครับ ครับบ้างเลขสามตัวพร้อมนะครับงวดนี้นะครับ อ่ะพี่น้องพาพี่น้องเข้าชมบรรยากาศสักก่อนนะครับ ขอแอดคำนวณเลขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ <coughs> ครับก็อยู่บ้านสวนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแอดนอนอยู่นี่ประจำนะครับ ครับเพราะว่าอยู่ในบ้านนะครับมันแออัดนะครับ ก็อีกอย่างหนึ่งก็ อยู่บ้านสวนของแอดนะครับก็ปล่อยปูปล่อยปลาไว้หลายนะครับก็ต้องออกมาเฝ้าสิ่งเฝ้าของแล้วก็ เป็นหม่องที่ <coughs> เงียบสงบน้ำนะครับพี่น้องซี่ <coughs> บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะครับเนาะเพราะว่าแอดเขียน เลขไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่น้องแค่สองคู่นะครับ ลาวพัฒนานะครับ เอาก็มีโอกาส เข้านะครับถ้ามีโอกาสเข้าก็บ่เปลืองนะครับพี่น้องซี่ บ่เปลืองงบเนาะครับเนาะแต่ว่าถ้ามีโอกาส หลุดก็มีโอกาสหลุดได้คือกันนะครับเพราะว่าปล่อยเลขให้พี่น้องเฮาแค่สองคู่ ครับสำหรับแนวทาง ค่ำคืนนี้เนาะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ครับพาลูกไส้ เอาต้นมะปรางมาปลูกเนาะครับเนาะแอดปลูกไว้อยู่ในบ้านนะครับ ที่นี่สถานที่มันแคบนะครับก็เลยขุดต้นมะปราง มาปลูก ขุดมาเป็นเหงาเลยที่พี่น้องสิเฮ็ดเป็น คือจังไอ้ ที่เพิ่นปลูกต้นไม้ขายนะครับปลูกต้นไม้ใหญ่ขาย อ่ะพี่น้องสินะครับมาชมแนวทาง ไปนำกันเนาะครับเนาะ ครับแนวทางของอาจารย์เวียงจันทน์นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถือว่า ตัวเลขของอาจารย์นะครับงามนะครับพี่น้อง แต่ว่าเลขเวียนนะครับมีอยู่ห้าตัวนะครับพี่น้อง ครับปกติแล้วอาจารย์จะให้เลขเวียนมาสี่ตัวนะครับงวดนี้รอบนี้นะครับให้มาห้า ก็คือ ห้าตัวนะครับเจ็ด หนึ่งสองสี่ห้านะครับเลขวินนะครับเนาะ เจ็ดหนึ่งสองสี่ห้า พี่น้อง เอฟ ซี มาชมแนวทางของแอดนะครับเนาะ ยามมื้อเช้าเสียงนกจักเสียงนกหยังแด่พี่น้อง <laughs> เป็นนาฬิกาปลุก ไปในตัวเลยนะครับเพราะว่าแอดบ่ตั้งนาฬิกาปลุกนะครับให้นกมาปลุกเอง <laughs> ครับเวลายามมื้อเช้าเสียงนกจะ มาปลุกเองนะครับพี่น้องเพราะว่ามัน นกโดยธรรมชาตินะครับนกเขารู้เวลาของ ของเขาออกทำมาออกหากินนะครับ ครับก็คือกันกับ เวลาของนาฬิกาเลยนะครับเนาะ เอา ธรรมชาตินะครับปลุกเอง ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์นะครับ จันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับ ครับ เวลาหน่อยนะครับเลยเขียนโชว์ให้พี่น้องไปพร้อมนะครับเนาะ ที่แอดเขียนไว้นะครับ เลยบ่โชว์เลยนะครับเพอมันได้เวลาหน่อยๆ เพิ่งจะได้ ห้านาทีนะครับพี่น้อง เอาเลขวิ่งนะครับพี่น้อง <coughs> ครับวิ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับ จับคู่นะครับ เน้นๆนะครับ ครับเป็น <coughs> เลขสามตัวนะครับพี่น้องพี่ สามหนึ่งห้านะครับพี่น้อง ตัด สร้อยเอานะครับพี่น้องพี่ แนวทางของแอดนะครับก็มีอยู่แค่นี้เนาะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี นะครับแคปหน้าจอนะครับ ครับวันจันทร์ที่ยี่สิบแปดนะครับเดือนเมษายนนะครับสองห้าหกแปดลาวพัฒนานะครับ กับของเซียนนาดีเนาะครับเนาะ ครับฟันหนึ่งวิ่งหนึ่งนะครับเน้นๆที่หนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ ครับส่วนเลขสามตัวกับสามหนึ่งห้านะครับพี่น้องซี่แนวทางของแอดสำหรับลาวพัฒนาก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เอาก็ขอ ให้พี่น้องเข้าสุขุสุขคนนะครับเนาะให้โชคให้มันนะครับให้เฮงปังกับแนวทางของแอดนะครับสำหรับมือนี้ก็ แอดก็ใส่ความสามารถของแอดว่ามันคัดคักแล้วล่ะพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับ สำหรับตัวเลขก็ ถือว่าเป็นที่น่าพึงพอใจนะครับของแอดนะครับ เพราะว่าคัดมาแล้วนะครับเนาะเด่นที่สุดนะครับได้แค่แค่ สามคู่นะครับ ครับส่วนสุดเต็มยี่สิบสองคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับแอด ตัดสินใจนะครับบ่ลงนะครับ เรียกชุด ชุดเต็มชุดใหญ่นะครับเนาะ ชุดที่แอดคัดออกนะครับยี่สิบสองคู่ ครับมาเหลืออยู่แค่สองคู่ กับเลขสามตัวนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ให้โชคให้มานนะครับ พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนครับ สวัสดีครับ